ก็เท่ากับหวงนะครับเพื่อนๆ ติดต่อขอซื้อจากลูกค้านะครับ ลูกค้าไม่ยอมขายนะครับสำหรับนะครับเหรียญนะครับ10 บาทนะครับกาญจนานะครับที่หันหัวลงมาแบบนี้นะครับ หันหัวลงมาแบบนี้นะครับเขาเรียกว่านะครับเพื่อนๆพระเศียรชี้ลงนะครับ ทั้งด้านก้อยและก็ด้านหลังนะครับ เพื่อนๆไม่ขายก็ไม่เป็นไรนะครับ ตีแบ่งให้เองก็ได้นะครับ เหรียญนี้นะครับ ตีแบ่งให้เพื่อนๆนะครับ เหรียญละ 15 บาทสำหรับเหรียญที่มีความพิเศษก็คือหันลงมาแบบนี้นะครับ แล้วก็หันลงมาแบบนี้นะครับก็เรียกว่าพระเศียรกลับลงทั้งสองด้านนะครับเพื่อนๆพระเศียรกลับลงนะครับทั้งสองด้านนะครับตีแบ่งให้เพื่อนๆนะครับเหรียญละ 15 บาทนะครับ ส่วนเหรียญนะครับ 50 ตังค์นะครับ กาญจนานะครับ พระเศียรกลับนะครับกับทั้งสองด้านแบบนี้นะครับ ชี้ลงมาทั้งสองด้านแบบนี้นะครับติก็แบ่งให้เพื่อนๆนะครับเหรียญละ 5 บาทนะครับ เพื่อนๆหวงมากๆเลยนะครับ ไม่ยอมขายตีนะครับ แต่ตีก็ยังยินดีจะขายให้กับเพื่อนๆนะครับ รวมถึงเหรียญ1 บาทนะครับ กาญจนานะครับ พระเศียรกลับลงแบบนี้นะครับ ทั้งสองด้านนะครับ หันลงมาด้านทั้งด้านหลังนะครับ แล้วก็ทั้งด้านหน้าแบบนี้นะครับตีก็แบ่งให้เพื่อนๆนะครับ เหรียญละ 5 บาทนะครับ แต่วันนี้นะครับก็คือเหรียญ10 บาทหมดร้านแล้วนะครับ เหรียญ10 บาทตอนนี้ก็คือหมดแล้วนะครับ ไม่มีของแล้วนะครับ เพราะว่าพี่สมใจซื้อไปแล้วนะครับ ส่วนเหรียญบาทก็เหลือน้อยเต็มทีแล้วนะครับ เหรียญบาทนะครับที่ขายออกเหรียญละ 5 บาทก็เหลือน้อยเต็มทีแล้วนะครับสำหรับเหรียญที่ชี้ลงมาด้านนี้นะครับ แล้วก็ชี้ลงมาด้านเดียวกันนะครับ ชี้ลงมาด้านเดียวกันแบบนี้เลยนะครับ เอาเป็นว่านะครับเพื่อนๆ ใครสามารถนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ ติก็ยอมขายให้กับทุกคนเลยนะครับ ใครติดต่อได้ก็ติดต่อกันเข้ามานะครับ หายากมากนะครับ ง้อขอลูกค้าพอบอกราคาไปลูกค้าก็ไม่ยอมขายให้สักทีนะครับติขายให้เพื่อนๆเองเลยนะครับเหรียญละ 5 บาทเหรียญละ 5 บาทเหรียญละ 15 บาทครับ